โลกนี้หมุนได้ด้วยอะไรคะ หมุนได้ด้วยการเติมเข้าไปไงคะ เป็นเกมที่ใช้สตังค์จริงเล่นนะลูก เพราะฉะนั้นมึงมีสติค่ะลูกขาอ่ะรับชมเพื่อความบันเทิง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โลกสวยไม่ต้องดูค่ะ โลกใบนี้มันโหดร้ายมากกว่าที่มึงคิดค่ะออดทอ สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้าอยู่กับลากี ลาเก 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 แค่นั้นแหละ อีสัตว์ <laughs> รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องคัน ไม่ต้องอยากมาจอง อะไรลูก น้องเผือกหอม เต้าแมวดำด่าง หลานสาวตัวน้อยตัวนิด
可以看到你的牌了哦。
วัดใจกันไปเลยร้อยตาจบจบ มาม่า ถ้าแม่งจะไม่ถูกเลยก็ให้มันรู้กันไป
五条，
จ๋าลูก
东园一点红。
โอ้ยหลานสาวตัวน้อยตัวนิดอ้อนเอาอะไรนี่คะ ยายเล่นเกมก่อนได้ไหมคะคนสวยอืม
二条，
อะไรลูก จ๋า จ๋า
五条，二条，
จ๋าทำเสียงเล็กเสียงน้อยน้องเผือกเอ้ย อีอ้วน อีอ้วนบูลลี่มันเลย ลูกอีแมวป่ามังคุด แม่มึงอะเขาใฝ่ต่ำ
五条，
เอาลงเฉย เอารูปนี้ดีกว่าสวยกว่า แดกทุนไปพันสามลงเลยเบ็ดร้อยแล้วเป็นยังไง มาม่า สื่อเบยอุดชิบหายเลย อะไรเอ่ยงงมากก็ตูดก็ตูดก็ตูด ก็ตูดก็ตูดก็ตูดโอ้ย เลี้ยงทั้งลูกทั้งหลานนั่งตบตูดเกาตูดให้โย ตายตาย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะวี ทำไมเฮี้ยจังล่ะฮะ
二
เออถูกบ้างอีสัตว์ เออถูกบ้างอีเฮี้ย ไหลไปใครลูกอีหนอแตก
二条，
เอ้าฟรีสอนฟรีครับ เป็นช่วงเวลาของมึงแล้วใช่ไหมอีลากีลากี เวลาแตกมันแตกสุดนะแต่ถ้ามันไม่แตกก็คือเฮี้ยมากเลยอีลากี้เนี่ย เอาเดี๋ยว
二条，
สู สูจะซ้อนมาเพื่อ อุ้ยห้าขีด ห้าขีด อีสัตว์ไม่ให้เลยเนาะ อีห้าขีดรอแม่ตั้งแต่ตาแรกอีอือหือ
二条。
สอนอีกไหมล่ะ ให้มันแล้วแล้วไป ซื้อเบ้ย มาม่า โอ้ย อีแดง พอได้เล่นได้หัว ไปกันต่อครับ ได้แล้วเอาเท่านั้นนะลูก เล่นมีได้มีเสียฟังแม่ อย่าเอานิสัยสันดานของแม่ซึ่งเป็นคนเลวชาติ ไปเป็นสรณะนะคะนะคะลูก
二条。
ห้าจุดกับห้าขีดเขากัดกันบอก อ้าวมาจองเอ้ย จองเอ้ย จองหองเอ้ย เอายังไงก่อนเฮ้ย แม่บอกแล้วนะไม่ต้องเล่นตามนะลูกเล่นมีได้มีเสีย แล้วก็เลือกเล่นที่ที่มันจะชัวร์แตกแล้วถอนได้ที่สำคัญคือได้เราต้องเอานะคะ
东园一
ตอนนี้กำไรกูกำลังเดินทางไปชมพูทวีปแล้ว
五条。
โอ้ยอีเขียวไม่ให้หรอก ยาก เพราะมันใหญ่สุดไงอีเขียวนี่
五条，二条，
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
五条，
ค่ะ ค่ะ
五条，
จ้า เนาะ นั่นละฮะ นั่นละฮะ
东园
โคระ
红，
เหมือนจะดีแต่ดีไหมเหอะ
二条。
ค่อยๆตอดแดกแล้วจ้ากำไรที่ดีที่สุดตอนนี้คือ สี่พัน นิดๆ หลังจากนั้นก็คือ
东园一点
เฮ้ย ไม่คิดจะให้อีกเหรอแบบ
五条，二条，
สุดสวิงลิงโก้สตาร์น่ะ
东园一点红，
จ้ะ โอ้ย
五条，二条，
สู
东园一点红，
ลูกอีน่าแตก
二条，
โอ้ยเฮียนะ
五条，二条，
แต่ว่ามันไม่ได้นะมันให้แล้วเสือกไม่เอาอีเฮีย
五条。
ลัคกี้นะไม่มีกฎไม่มีระเบียบไม่มีข้อบังคับไม่มีหีแต่ใดๆได้แล้วมึงถอนเลยไม่ต้องสน บางทีฝากมาเปลี่ยนใจไม่เล่นก็ถอนได้ไม่มีกฎไม่มีระเบียบไง แต่แว่ กูมันเป็นคนโลภ เออเนาะที่จริงสี่พันนี่ก็พอแดกข้าวอยู่นะ
东园一点红。
แล้วกูกูก็เป็นเฮียอะไรเนี่ยฮะ
二条。
คือด้วยความที่มันให้แล้วเหมือนไม่สุดไง
五条，
มันดูค้างๆคาๆนะมันเข้าใจไหม
二条。
<sighs>
五条。
คืนทุนกูมา
五条。
แล้วไปจริงๆสัญญา จะไม่เล้าหรือเลยอะ กูว่า ยิ่งกดยิ่งดันว่ะ เออ โทษใครไม่ได้เรื่องนี้อีสัตว์ ให้ก็ให้ให้มันอืม
五条。
แต่ให้แล้วคือให้แหละ <sighs>
二条。
โอ้ย
二条。
กูมันอยู่ดีไม่ว่าดีนะว่าไป
东园一点红。
<sighs> เรื่องนี้โทษใครได้วะเนี่ย
二条。
โอ้ย
东园一点红。五条，二条。
<sighs> ปาฏิหาริย์ไม่มีแล้วล่ะ
二条。
เข้ามาถึงกดไม่กี่แมะแม่งให้เลยอ่ะแล้วหลังจากนั้นเสือกไม่เอาไงอยากได้เยอะๆโทษใครไม่ได้นะเรื่องนี้น่ะ
东园一点红。
โอ้ย
五条，二条。东园一点红。
โอ้ย โอ้ย
东园一点红。
อืม
五条。东园一点红。
กูเองแหละ โทษใครไม่ได้เรื่องนี้
二条。
ต้องไปต่อ ต้องไปต่อ อืม โอ้ย อีกนิดนึง คืนทุนเถอะขอร้องไหว้ ไหว้แล้วนะ มึงจะว่ายังไงอีแก่นิ้วมึงยังกดได้อยู่
东园一点红，
แสดงว่ามึงไม่ได้ไหว้
五条，
มันรู้ได้ยังไง
二条，
ขอร้อง อย่าแดกเราเลย เรามีหลานตัวน้อยๆให้ดูแลอีกเยอะนะ
东园一点红，二条，
อย่าแดกเราเลย บัวคืนทุนมาเลย เราไปจริงๆสัญญา
东园一点红。
อืม อืม นั่นล่ะฮะ อยู่ดีไม่ว่าดี